สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเสนอข้อแตกต่างระหว่าง iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ กับ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยนี่ก็คือหน้าตาของ iPad Pro ทั้งสองรุ่นนะครับ โดยของขวามือจะเป็น iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนทางซ้ายมือจะเป็น iPad Pro ปี สองพันสิบแปด ครับ เรามาดูความแตกต่างแรกกันเลยนะก็คือชิปประมวลผลนะครับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะใช้ชิป เอ สิบสอง Z Bionic จี พี ยู จะเป็น แปด Core ซี พี ยู แปด Core พร้อม Neural Engine นะครับ ส่วน iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ จะใช้ชิป เอ สิบสอง X Bionic จี พี ยู เจ็ด Core ซี พี ยู แปด Core พร้อม Neural Engine เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่สองที่ต่างกันนั่นก็คือกล้องหลังนะครับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะประกอบด้วยกล้อง Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ LiDAR Scanner นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดระยะได้อีกด้วย ส่วนใน iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ มีเพียงกล้อง Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แค่เพียงกล้องเดียวครับ สิ่งต่อมาที่ต่างกันนะครับ นั่นก็คือ Wi-Fi แล้วก็ แอล ที อี ครับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาพร้อม Wi-Fi หก ซึ่งมีความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งจุดสอง กิกะบิต นะครับ แล้วก็ แอล ที อี ระดับกิกะบิต สูงสุดถึง สามสิบ ย่านความถี่ ส่วน iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ จะมาพร้อม Wi-Fi ห้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต นะครับ แอล ที อี ระดับกิกะบิตเช่นเดียวกัน แต่รองรับสูงสุดได้เพียง ยี่สิบเก้า ย่านความถี่ครับ สิ่งสุดท้ายที่ต่างกันเลยนั้นก็คือความจุเริ่มต้นแล้วก็ราคานะครับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ความจุเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่น Wi-Fi นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด นะครับ ความจุเริ่มต้นเพียง หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็รุ่น Wi-Fi ก็มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เราจะเห็นได้ว่าราคาเริ่มต้นของ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ ถูกกว่า iPad Pro สองพันสิบแปด ถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว นอกจากนี้ความจุเริ่มต้นก็ยังให้มามากกว่า iPad Pro ปี สองพันสิบแปด ด้วยครับ